เสียงสวดมนต์ดังกังวาน และลากยาวราวกับสะกดสิ่งมีชีวิตทั้งวัด ให้หยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบลงทันทีเมื่อบทสุดท้ายสิ้นสุดลง พระทั้งสี่รูปลุกขึ้น และเดินออกจากเมรุอย่างรวดเร็ว โดยไม่พูดอะไรเลย ต้นยังคงซ่อนตัวอยู่ ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว เพราะรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในบรรยากาศ เขาจ้องมองไปยังโลงศพโดยไม่กระพริบตา ใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก ทันใดนั้นเอง ฝาโลงไม้ก็เริ่มขยับช้าๆ ส่งเสียงดังเอียดเบาๆ ราวกับมีใครบางคนอยู่ข้างใน เงาร่างบางๆรูปร่างเป็นหญิงสาว ค่อยๆลุกนั่งขึ้นจากโลง เส้นผมยาวดำขลับปกคลุมใบหน้า ผิวขาวซีดเหมือนกระดาษ และแสงจันทร์ที่ส่องกระทบทำให้ดวงตาของเธอสว่างวาบออกมา ราวกับตามาในความมืด ต้นเบิกตากว้าง ขยับถอยหลังแต่สะดุดรากไม้จนเกือบล้ม หญิงสาวคนนั้นหันหน้ามาทางเขาช้าๆ แล้วเผยรอยยิ้มบางๆ ที่ดูทั้งเศร้าและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ปากของเธอขยับเล็กน้อย